นางกินปูไม้หมา,หาวันหนึ่งมูเซอร์กนหาของเถินก็นหนึ่งไล่เข้ากว่านในเถินลูกลงแลวเพอไล่หันลุกอันในเถินนั้นนำหนาแลวมันก็เป็นอันตกอ,อกตกใจเตเตว่า,วามันจังหิบเรนออกมาเสตอนตาเตกว่าต่างเราเนี่ยจะหอ,อกคำคำเหลียวควยกะวันนั้นจะหอ,อกคำซ้ำไล่ลงสู่ใจกวนหวานกวนเมืองแล มันใจก็จังต่างเราลองต่างมันที่โหนามเฮสีนั่นอยูเยาวเจ้านั่งมเฮสีก็จังตอนเงินคำม,มันเสลาดว่าอย่าไปลาดในภัยแทงเมื่องไรเย่าไหนว่าเสคุนออกคำปอกมาเย้านั่งมเฮสีก็จังต่างเราว่าข้านั่งใครหลู่ต้านติภูมิศินไหนคุนออกคำจังวนว่าในเมืองเฮ้าในภูมิศินเปลี่งเศจายาเซในอมีีภายหนมันเจา้าจังเฮออมาดเขากว่าพิดบ้างออกจายาเซ ตีอันอยู่ในเถือนลงนั้นเพอมาห้าบเอาตาหน้าเขาซ้อมพักซ้อมตีมาเฮสีในอยู่เยา้าไว้เสจยาเสกกว่าเยา้าเจ้งนางของมาเฮสีก็ไล่เอาเข้าปันหนึ่งปากไปหนึ่งก่อนั่นกว่ายืนปันลูกอันตั้งปากไปหนึ่งก็นั่นอยู่มันนางจังลาดว่าจยาเซผักให้มันนางเอามาปันเจ้าฮอกรูก็ในอยู่เยา้าไว้เสมันานางหันว่าอัานกูก็กินมดเย้าไหนมันนางจังหิบไปออกเถินลงนั่นกำเหลียว เพอร์จเซมาไล่ทบหันคาบตันลูกอ่อนตั้งปากไปหนึ่งกอก้วยแหลเป็นอันเนียงอกเนียงใจเตเตวาวามันเจ้าจังนั่งสมาธิเสววนว่าเขาเป็นจอมกลาำจอมหมุนก่านในอยู่เยา้ากลางในเจ้าวันนั้นมันเจา้าไลไปออกมาตีหิมจ่องมันเจ้าแหลได้ยินเสียงตนไม่ตนหมอกเป็นเสียงลูกอ่อนหม้อปันกว่าแแ้ลมันเจ้าก็เป็นอันจมจมเซเซเตเตวาวา ก้นหวานก้นสวนก็เปิดเล่คู่ข่าวในถึงอ่อนกันชอบแซบมอปันกว่าตังเวงเจิงนางเขาก็จังตังเราลองตังมันต้งหมดเนตีมเฮสีใจให้นั่นอยู่เยาปป้าสืบไปตัวแทงตอนหกขาสั่งว่าโอ้ยก่อเขาเขาใครให้ตั้งเฮ้าใครปืนลองสั่งไหนคอมเมนต์มาเลยคะ่ะตั้งเฮ้าอ่านกูคอมเมนต์คะ่ะ